สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้นางอ้วนไปส่งงานมาแล้ว นางอ้วนสิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาปลาเข็ง ปลาเข็งหลายหลาย มื้อเช้าตาเอาไปให้ปลาเข็งบ้านเฮานั่นล่ะ บ่แม่นปลาเข็งอุ้ยใหญ่เด้อเจ้าค่ะ เป็นแบบปลาเข็งอันบ้านเฮานะ ไข่เต็มท้องเลย ไปค่ะ เดี๋ยวนางอ้วนสิพาไปเบิ่ง มื้อเช้านี่ตาเอามาให้กะละมังนึง นางอ้วนก็ไปปลาแดกได้สองไห ไหน้อยๆ ก็บ่น้อย ก็บ่น้อย แต่ก็ใหญ่อยู่ นั่นน่ะ กะละมังซักผ้า กะละมังล้างถ้วยเฮานั่นละ หลาย ตาว่านี่ มื้อนี้ก็สิหลาย หลายคัก ไปเบิ่งกันค่ะ ไป โอ้ย พ่อแม่พี่น้องขา หลายขนาด พุ้นดำปื้อปื้ออยู่ โอ้ย
บัดนี้จกบัดนี้
กล้องหนูชัดบ่น้อนี่เนาะ
โอ้ย คันบ่ทันลงน้ำจะเพิ่มกันลงน้ำเดี๋ยวบ่อยากขึ้น
เอาละเด้อสุเจ้าเอ้ย นาน ปลาหลายค่ะ ปลาน่ะเยอะแยะมากเลย
โอ้ ปลาพี่ นี่ไงดีเด้อหน่อย พุ่น โอ้ย สิมันตักกับปลาตายเนี่ย เอา
เออ เอาสวิงมาสอนเอาปลาเดือดไป
เพิ่มเด้อ
อุ้ย อุ้ย พ่อดูปลาตัวนั้นนะ
มันสิตาย
อุ้ย
อันสอนเอาปลาเดือดทุบตายนี่
เบิ่ง เบิ่งพูดอ่ะ
จะทำยังไงวะ
สอน
เยอะมาก
เอาสวิงมาเนี่ย
มึงไม่สุเจ้า
เอาถังเอาวิงเอาหยังมาเบิดเลย
มึงไม่สุเจ้าเบิ่ง
มันมีเสียงคนน่ะพูดอ่ะ
โอ้
หน่อยมันพูดเด้อบัดนี้
ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายนี่ ตัวนี้เบิ่งดูสิพาไปเบิ่งอันมันสะเดาตายดู สุเจ้าเอ้ย เบิ่งซอยหนูแน่นี่
แต่น้อยมาบ่พัดแต่กลับมา
ดำๆ นี่ ปลาทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นบ่นั่นตัวนั้น เห็นบ่หัวมันโผล่ไปเลย โอ้ย หลายหลายคักหลายนี่
หลายอีหลี แต่ว่าตากับปลาอีเดือด
พ่อน้องไหนเราว่านไปเมื่อกี้บาท
สวิงมาเนี่ย สวิงไหน เอาสวิง
จักสิเป็นจังไดเบิ่งมันตายสุเจ้าค่ะ
เลิกบ่นี่ เลิกบ่
โอ้ย เบิ่งดูตามันลอย อยู่ข้างอันนั้นน่ะเต็มเลย
ตักกระทุ่มนี่ก็นี่ นี่ตัวที่จะย้อนเหรียญไว้
โอ้ย หลายคักหลายนี่
อันไหน
เอาเอ้ย มาเบิ่งซอยกันดูป้า
โอ้ย ทางนี้มันน้อย มา มา ยกมานี่ มองจะย้อนอยู่นี่
เอาใส่ถัง เอาใส่ถัง
นี่
ยกหัวมือยกเป้าเข้าไปนี่ มันมีแต่ตัวปลากันที่เป็นเหือไหมน่ะ นี่แหละมันเข้ากันได้
พ่อน้องไนท์กำลังตักค่ะ สุเจ้าค่ะ
เข็งกับร้อยอยู่นี่แม่นเพิ่น เอาทางไหนขึ้นมาลง
เอาลงหลายคนก็จะขุ่นตัวเนาะ
ไอ้มันขุ่นอะไรแห่งดี
อุ้ย บ่ล่มหอมตีอายนะ
โอ้ เออ ยกได้สักหน่อย ยก เนี่ยปลาอยู่ใต้เนี่ย ยกบังรู้มือ
โอ้ย ตามขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
เห็นไง หลายคนแต่ย้อนเอาไปมื้อเช้า
คุณ สุเจ้าคุณ
วันนี้มันจะแทบหมดแล้ว คักบ่
วิ่งหนึ่ง
มันจับบ่ถึกว่ะ
เอ๊ะ จังใด
บ่มีแนวเทใส่เราเรียกเอาเนาะ
ลงปุ๋ยแต่ย้อนไป
อยู่ไส
รถซาเล้ง
ต้นไปเอาแม่
โอ้ย สุเจ้าเบิ่ง
เทใส่หญ้าบ่หมุนลงหญ้าหรือ
นี่ นี่ เอา หลายบ่2 บาทนะคะนี้ หลายเนาะสุเจ้า ทางสี่ใหญ่เด้บ่แม่นทางสี่น้อยเด้
กินสาวอยู่20 30
เจ้าเบิ่ง
แต่ว่าจกบัดได้ตัวเดียว
มึงแม่ เอา
เก็บเอา
จับได้เองว่า
มาสิถ้าเฮาเก็บมานี่ เบิ่ง
มันจับมาอยู่ อันนี้นี่เอาด่างใส่ไว้งม
โอ้ย สุเจ้าเอ้ย
ว่าจะวิ่งเด้
เก็บก่อนเด้อ
แต่ว่างมนี่ได้
มาจับเรื่องมันสิคำ
อุ่น
เออมันที่คำแต่มันหลาย
สุเจ้าเอ้ย
หลายครับว่าหน่อย
หลายว่าซั่น
หลายครับ
โอ้
เดี๋ยวเขาบอกเฮือขืนกันมีสวิงอ่ะเอาไว้นั่นกลไปแล้วมันนี่แรงเขาเฮืออีกเขาบอกเอารอบสอง
เอาแนวซ่อนเข้ามาอันน่ะเนาะก็สิได้หมดนี่อยู่นี่
ว้ายที่โง่แต่ย้อนวางไว้วันทักคนแล้ว ออกเวิ้งค่อยเวิ้ง
ปลาหลายหลาย
พูดนะบอง
มื้อนี้มีแขกรับเชิญเด้อค่ะเด้อสุเจ้าค่ะ อีลุงได้น่ะนะ <laughs> เราเป็นพี่ชายอันพ่อน้องไหน นี่ โอ้ยมากำลังจะกู้แห
ปลาเขาต้องแบบ โอ้ยเดี๋ยวเอามาแดงนี่นี่เนี่ยตัวนึงปลาเข็งเนี่ย เดี๋ยวไปเดินนะ โอ้ยไปที่เดินไปมือนี่
พุ่น
ก็ถือซ้ำเสียหน่อยมันหมด
ตึกตักตึกตัก
บ่เขาเผา
เอาเบิ่งดู
เขาเผาบ่
สิเหลือบ่
ฮะ
เตรียมอายะอยู่
โอ้ยลายแหงสุเจ้าเอ้ยว่าซั่น
แล้วเราไป
มา มาขึ้นมาเก็บ
งมข้าง
นายนี่เนาะมาอันคุยตายโทรศัพท์อีหยังบัดที่นี่
โอ้เมียน้อยเขาอยู่เจ็ด
มาปาดโลดตาเอ้ย
เอ้า
เบิ่งโอ้ยอาญะสุเจ้า แม่นบอสนี่มีแต่ปลาเข็งหัว
ไปไปหดนาง
ปวดแล้ววานลงมาไหม
นี่ มาเอ๊ะจังไหนอีลุง
อันแล้วกัดฮะ
น้ำมันก็ฮ้อน
ยกหน่อยยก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 ข้างๆดู
นี่เบิ่งตัวนี้สุเจ้าให้โตใหญ่อีผัวเห็นบ่ใหญ่แฮง
มันคือปลาเข็งป่ะน่ะบ่ยกข้างๆ
แต่ปลาเดิดปลาเข็ง
โอ้ตัวน้อยเป็นเยอะไปยังตัว
ปลาแดก
ต้องไปยกข้างนั้นเด้อให้แหวันไปก่อนเออน่ะข้างนั้นล่ะยกเข้าไปบัดนี้มันถือป่ะน่ะมันบ่ถือกันยกอยู่ในนั้นเพิ่น ก็ดีกว่านี้
เจ้ามาขายปานนี้ ยามบักน้อยไปเลี้ยงสาวเจ้าก็
สู้เจ้า
เอาไปให้เขาวัน
เอาโลด ถ้าเรากล้าไปอีลุง ถ้าเราอยากตายเราลองมึงโลด
เนี่ย มึงเสียงปวดปาก
หลายสู่เจ้า มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยเด้อนี่ ดำๆ นี่ นี่แม่นหมด เดี๋ยวจะเก็บให้เบิ่งนะคะเด้อนี่ มา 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 มาเก็บซอยกันค่ะ มาเก็บนำกัน
วานคักก็จะย้อนนั่นเอาไปไม่เท่ากันแล้ว
เดี๋ยวหาไปล้างเอาอยู่บ้าน บ่ต้องห่วงดอก มัน
สระน้ำ
มันสะอาดสะอ้านอยู่
ไปล้างสระน้ำ
หลาย ปลาเข็ง ปลาเดิด ปลากระดี่
ปลากระดี่
คนไทยก็จะเอิ้นอีหยังอะ ปลากระดี่เลยเนาะ
ปลากระดี่นะ คนลาวเป็นปลากระเดิด
คนไทยเอิ้นปลากระเดิด คนลาวอีสานบ้านเฮาเอิ้นปลากระเดิดนะคะ
โอ้ย
ปลากระเดิด ปลาเข็ง ปลาหมอ ปลาหมอนะคะ ปลาหมอคนไทยค่ะ
ไม่จิ้มตาแต่ย้อนได้ใช้แว่นนี่เว้นดิ
อุ้ย หลายเด้อ
เพราะว่ามันหลาย ห่วย บ่พามากับแม่ ว่าอยู่บ่มาพุ่นเลย
โอ้ย
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่ามาหาเด้อ ปลามันลำบากแท้ดอก
ลำบากกะยา มันม่วน
โอ้ย เช่นกัน
อุ่นปลาเข็งตัวใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ
มันนี่เขานี่ แต่ว่า
ตัวใหญ่มาก
ฟังได้ปลาพุ่นอ่ะ
นี่แม่นหมดเลยชูเจ้าเอ้ย โอ้ย ปลาเดิด เทไว้ เทไว้ เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา
อ้อมเนี่ย เออ นี่ละ โอ้ อีไส้บัดนี้ เออ นี่ลงมาหาได้เยอะหนึ่ง อ้อมๆ มาหนึ่งนี่ เออ
แม่นหมดเลย โอ้ ชูเจ้า
แตกคักว่ะ ฮะ ฮะ เอาเลย บ่ต้องให้มันขึ้นตาดอก มันบ่เข้าตาดอก
เสียดาย ถ่ายไปทั่วทีปทั่วแดนชูเจ้า โอ้ย ชูเจ้าเอ้ย เบิ่งซอยหนูแน่ ขาวจุนพูนอยู่ ถ้ามีเวลา
อยู่ตะกร้ารถอะ
ถ้ามีเวลามีโอกาสหนูจะรีวิวเอ็ดปลาแดกให้เบิ่ง ง่ายง่ายเด้อชูเจ้าค่ะ บ่มีอีหยังมากมาย มีแต่เกลือ ใส่เกลือกับข้าวสารนี่แหละ น้อยหนึ่ง เฮาบ่มีหำเนาะ เฮาอยู่ต่างจังหวัด อยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ หำบ่มี กับบ่แม่นบ่มีดอก ถ้าหาไปหาซื้อก็สิบ่มีอยู่ นำโรงเสาะโรงสี นำตามร้านอันขายอาหารสัตว์น่ะก็จะมีอยู่ น้องอ้วนบ่ได้อันไปหาเบิ่ง มันบ่ค่อยมีเวลาค่ะ อันนี้ก็ไปส่งงานมาค่ะ จังได้มาหาปลา อีกบ่กี่มื้อก็สงกรานต์แล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สู่เจ้าได้เมียบ่ เมียบ้านต่างจังหวัดบ่ ได้กลับบ้านไปยามบ้านบ่ ข้อยนางอ้วนไม่ได้กลับนะคะ กลับหลังสงกรานต์ค่ะ กลับสงกรานต์บ่ได้ มันวุ่นวาย รถมันหลาย
เป็นปลาแดก แม่มึงเอ้ย
มึง <laughs> นิสัยไม่ดี พูดคำหยาบออกมาได้ยังไง พูดไม่เพราะ นางอ้วนกลับหลังสงกรานต์ค่ะ
เอา
นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นฟ้าอีกก่อน อ้าว หลายแฮง หลายคักหลายแน่ โอ้ย นี่ไงปลาเข็ง สวย ถ้ามันได้หลายเนี่ย เดี๋ยวจะฝากไปให้ย่า พ่ออันอ้วน แม่พ่อไอ้ไหน ย่าพูน ฝากไป ฝากปลาเข็ง ย่าพูนเรามักกินปลาเข็ง เรามักป่น ป่นก็แซ่บเลยสุเจ้าเอ้ย สงกรานต์ สงกรานต์บ่ได้ไปไสกะสิ มาหาปลานี่คือได้บุสุเจ้าค่ะ เนาะ หาปลามาเอ็ดปลาแดก ปลาแดกมันแพงเด้ ถังนึงกะหลายบาทอยู่ 300-400 พุ้น ถังสี่อะ น้องอ้วนก็ได้เอ็ดไว้กิน ซุปีหั้นเอ็ดปลาอันแดกหมอเทศ ปลาหมอเทศ รู้จักฮู้จักบ่ เหมือนกับปลานิลนั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่แม่นปลานิล คนจันทน์เขาเอิ้นปลาหมอเทศ ได้กิน อู้ย โดน ได้กินเป็นปี มันหลาย อยู่จังหวัดจันทน์นี่มันอุดมสมบูรณ์เด้สุเจ้าขา มันมีแต่แนวอยากแนวกิน อาหารก็หลาย อาหารทะเลก็มี ก็ถามว่าถูกบ่ ก็บ่ถูกได้ แพงอยู่ ก็คือกันหมดนั่นแหละเนาะ ตลาดใดกันเนาะ ก็พอมีพอได้กินอยู่ อาหารทะเลก็ แต่ว่าพวกปลาแบบนี้ก็หลาย คนหาก็มีเด้ คนหาคือเฮานี่ก็มี แต่ว่าสบจังหวะที่เฮาเห็นหรือบ่เห็นจังซี้ สบจังหวะเฮาเห็นสิ เฮาก็ได้หลายแบบนี้ ถ้าคนอื่นเห็นก่อนก็ได้น้อย เอาไว้ไปเอ็ดปลาแดกไว้กินค่ะ <laughs> คนซ่อน หลายหลายสุเจ้า ถ้ามีเยอะขาวนะ มุ้งขาวคืออยู่บ้านเฮาอ่ะ โอ้ย แฮงสิได้หลาย สุเจ้าเบิ่งซอยข่อยดูนี่ ดำปื้อปื้อ แม่นหมดได้นี่ โคโลเคเลนี่เห็นบ่คะ ดิ้นกระดาวกระดาวอยู่นี่เห็นบ่ เอาเบิ่งซอยหนูเนี่ย อันไปยังบ่ได้ ขี้โผมันสิเข้าหัว
มีทิศที่หน้ากล้องอยู่เดี๋ยวนี้
คุณนี่ส่วนตัวใหญ่อยู่นี่
ฮะ
มาเลือกเอาค่ะ
โอ้ น่ะมันตกลง
วาน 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 วานแตกอะ
โอ้ แตกอีกครับ เพิ่นวานน่ะ
อ้าวนี่ บัง บัง ตัวใหญ่ๆ น่ะ เอาไปเถอะย่า
ตัวใดใหญ่ถิ่มลงบ่เป็นตาตาย ซุ่มปลาเดือดใส่ ใส่ก็สิได้ไปล้างคือเก่าล่ะ
หลายคักหลายแน่เด้สุเจ้าเอ้ย
วานห้าวเลย
โอ้ย คุณเห็นบ่ ลงได้เอ๊ะจังใดดี มึง จังใดจังสิเก็บทัน แม่นหมดได้นี่จ้ะ
มันบ่มีปลาคอว่ะ
ใช่หมดนะคะ
ยังคือแห้งเด้อส่วน
ปลาใหญ่ปลา
จังใดจังได้เก็บทันนะ เก็บผู้เดียว ขออนุญาตเก็บซะก่อนเด้อสุเจ้าเด้อ
นั่นตัวนั้น
อย่าหายอย่าว่ากันเด้อ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ มันบ่ทันกันค่ะ
ละวะ
นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า ปลากระเดิด หรือว่าปลากระดี พุ่น อยู่น้ำแห่พุ่นอีก ผมย้อนแสงเด้อค่ะเด้อ แต่บ่ค่อยเห็นปานใด ดำๆ นี่บ่แม่นอีหยังเด้ มีแต่ปลาเด้สุเจ้าเอ้ย บ่สิเอาให้เบิ่ง เห็นบ่ กุดุดกิดิดอยู่เนี่ย เนี่ยนะ แม่นหมดเด้เนี่ย
ใส่ไปไง
แม่นหมด หลายพุ่น เยอะเยอะเยอะ เก็บบ่หวาดบ่ไหวปลากระดีอ่ะ สุเจ้าเบิ่ง แก่ละสองไอ้น้อง เก็บยังบ่เบิดอยู่ นี่ อันนี้เก็บยังบ่เบิดเด้อนี่ ดำๆ นี่แม่นเบิดเด้อนี่ มีแต่ปลาเด้อค่ะ หนูเก็บยังบ่เบิดอยู่ ไปล้างอีกละ เขาบอกว่าเฮาฟ้าวเก็บว่าซั่น ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ เก็บปลาก่อน นี่นี่นี่ เก็บปลาก่อนเด้อค่ะเด้อ เจ้าเอ้ย เก็บเองถ่ายเอง ลายตาก็ขออนุญาตหน่อยเด้อจ้าเด้อ อย่าถือส้มถือสาเด้อจ้า หมดได้นี่ นะ มีแต่ปลาเด้อเจ้า เบิ่งท่านั่งดูนี่ <laughs> พับเพียบเลย โอ้ย ตัวใหญ่ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเดิด ตัวเจ้าเอ้ย หลาย ยามหั้นก็จังไปล้างเอา ดำก็อย่ามัน สกปรกก็อย่ามัน มันหลาย เอาไปเอ็ดปลาแดกไว้กิน ปลาแดกปลากระดี่แพงๆ เด้อสุเจ้า เอาไว้ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ ตัวอ่อม เอาไว้กับข้าวทั่วไปนี่ล่ะ ซื้อเพิ่นก็แพงเนาะ อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดซะตัว พับเพียบใส่เลยได้ตาเอ้ย
ฮะ
<laughs> พับเพียบใส่เลย
โอ้ย เฮ็ดเอาโลดว่า
โอ้ย สุเจ้าเอ้ย มันหย่ออีหยังกันมา เบิ่งดูนะ ซอยคอยดู
เอานี่ไหม
เบิ่ง สุเจ้าเบิ่งซอยคอยแน่ เอา กำลังพากันยกขึ้น
เดี๋ยว
มีแต่ปลาได้น่ะนะ บ่แม่นว่ามีแต่อันเฮอะได้สุเจ้าเอ้ย อู้ เห็นปะ ได้ โอ้ย ค่ำนี้ข้อยสิโปดหมดบ่นี่ แม่นหมดเลยนี่สุเจ้าค่ะ
ไปลากจอมมัน
สุเจ้าเอ้ย มึงดูแม่นยังฮะ
พลิกขึ้นมาเบิดอ่ะ
สองไอ้น้องกับเจ้าเล่นอีหยังกัน สุเจ้าเบิ่งซอยข้อยแน่ มีแต่ปลาเด้อน่ะ แดนดุดๆๆๆอยู่น่ะ ได้บ่ต่ำกว่าถังสี่นึงน่ะ โอ้ย อู้อู้ ปีนน่ะอีหนูเอ้ย
โอ้ย มันจะสิเทปลากินมันละเปลี่ยน
เออ
ไปรอด เดี๋ยว ไปรอด
เออ ปักแล้ว ลุงนายถืกปักแล้ว
นี่ก็ถังสีหนึ่งแหละที่ติดแหน่ะ เอาเดี๋ยวไปให้ดอกเราน่ะ
บ่บาดบ่ไหว
ดูไหน
<laughs> ปะมอง เรามองได้ยินป่ะนะ <laughs> เอาบัดนี้หาวิธีเอามา
ซอยอยู่นี่กูบ่เห็นแล้ว กูเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอา
เออ
นั่น มึงดู โอ้ย มีแต่ปลา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเก็บก่อนเด้อสุเจ้าเด้อ สุเจ้าเอ้ย แม่นหมดเลยนี่ฮะ มีแต่ปลา นี่ มึงซอยหนูเนี่ย โอ้ย น้องนี่ไปก็พ้องกัน
มี
ขาดแห่พ่อเฒ่าเจ้า เดี๋ยวจะได้เอาอันปลาแดกไปฝากอีเบะอยู่สุเจ้าเอ้ย คุณ โอ้ย เบิ่งซอยเขานะ มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยเด้นี่ เจ้าค่ะ กลับมาแล้วค่ะนี่ จะมาล้างเนื้อล้างโต ล้างเสื้อผ้าเสื้อแพร ล้างของล้างปลาค่ะ
ไปล้าง ไปล้างมาเนี่ย
ไปเบิ่งกันค่ะ สิได้บ่ปลาได้หลายได้น้อย นี่มาล้าง อยู่คลองภักดีรำไพค่ะ คุณสุเจ้าเอ้ย บรรยากาศ โอ้ย ยามแลง
กำลังกลับบ่
มึงขี้ตะเวนนั่น ขี้ตะเวน
กลับแป๊บนึงกันดอก
กำลังตกดิน เห็นไหม ประตูน้ำคลองภักดีรำไพ
น้ำแดงเป็นบ่ล้างตัวบ่ขี้แล้วกันบ่น้ำบ่ล้างอ่ะ
อ้าว พ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอยู่บ้านเนาะ ว่าสิได้หลายหรือได้น้อย พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาแล้วค่ะ มาฮอดบ้านแล้วค่ะ ได้หลายอยู่สองกะละมัง นี่ อันนี้ก็มีแต่ปลาล้วนๆ เลยสุเจ้าค่ะ แต่ปลาเข็ง ถามว่าตัวใหญ่บ่ ก็งามอยู่ สวยอยู่ โตกะนี่เลย 2 นิ้ว ส่วนกะละมังนี่ก็เป็นปลารวม มี ส่วนมากก็จะเป็นปลากระเดิด ปลากระดี่นะคะ ได้อยู่ อุ้ย วันหยุดก็จังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หายากหากิน หากับข้าวกับน้ำ หาปูหาปลา ได้หลายก็เอ็ดปลาเลาะปลาร้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่กดติดตาม ที่เบิ่งที่แยงกัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นางอ้วนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ กลับมาฮอดบ้านละ ได้ปลาหลายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางอ้วนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นางอ้วนบ้านนาค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ